แม่จ๋าแม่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  พี่ ขอสัมผัสได้ไหม ขอสัมผัสได้ไหม โอ้ยพี่ ชุดสีชมพูเพิ่งมาเว้ย สีส้มนี่ก็เพิ่งมาแน่นอนเลยพี่ <coughs> โอ้เจ้าแม่จ๋า วันนี้อยากได้สีอะไรเนี่ยขาดสีอะไรเดี๋ยวจะจัดให้นะครับผม โอ้สีเขียวเจ้าแม่ก็มีวะพี่ โอ้เพียบเลยอะ มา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  สุดยอดเว้ยสุดยอดเว้ย โอ้เจ้าแม่ชุดเพียบเลย บอกก่อนนะพี่เมื่อก่อนตรงนี้มันมีคนดูแลอยู่นะเขาบอกว่า มันมีงูบางทีมันมีงูเห่าออกมาด้วย เราจะขอเขาอยู่แค่ด้านนอกพอนะพี่นะ ไม่ไหวนะพี่นะเรื่องงูนี้ไม่ไหวนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะส่องให้พี่ดูนิดนึงครับ เออด้านในรู้สึก ไม่ไม่ทราบว่าต้นอะไรนะพี่นะแต่เขาเรียก เอามาไว้ตรงศาลเจ้าแม่อย่างเงี้ยเขาว่ามันมีโพรงแล้วมันมีงูอยู่ด้านในนะครับผม มาเดี๋ยวผมให้พี่ดูด้านในนะครับผม อ่ะใครที่เข้ามาแล้ว สวัสดีด้วยพี่นะดูดูดันดันไปก่อนพี่กดไลค์กดแชร์ให้ผมเป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวพี่ก็รู้นะครับว่างวดนี้จะจะจังๆปังๆหรือไม่นะครับผม มามามา มาครับ นี่ครับ อันนี้รู้สึกน่าจะเป็นเออเขาเรียกว่า องค์จำลองของเจ้าแม่นะพี่นะองค์จำลองของเจ้าแม่ อ่าเป็นองค์จำลองเจ้าแม่ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เห็นเลข อะไรหรือว่าก็แคปหน้าจอไว้ได้นะครับผม อ่าสาธุสาธุเจ้าแม่ นางตานีที่อยู่ณสถานที่ตรงนี้นะครับ วันนี้ ผมได้มีโอกาสมาขอพรขอบุญจากเจ้าแม่นะ เจ้าแม่อยากให้ลูกเพจผมมีโชคมีลาภให้เขาหมดทุกข์หมดโศกมีเงินมีทองใช้ ก็จงปรากฏเลขให้ให้ลูกเพจผมเห็นจะจะจังๆนะเจ้าแม่นะ อยากได้ชุดอยากได้เครื่อง ไหว้เครื่องเส้นหรือว่าจะเป็นหมากชานภูอะไรก็ ขอมาเลยนะครับผมมา แป๊บนึงนะพี่นะ อันนี้เลขมันมีอยู่แล้วนะพี่ผมก็ไม่รู้นะครับผมใครอยากได้ แคปหน้าจอตามไปได้นะพี่นะ แคปหน้าจอตามไปได้นะครับ อ่าแล้วก็มีตรงนี้พี่ ไม่แน่นะพี่นะบางทีมันอาจจะสะกดใจพี่แล้วอยากให้พี่ซื้อตามตรงเนี้ย อ่า ที่แขนยังมีเลยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมพี่ที่แขนยังมีอีกนะครับผม อ่ะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะพี่นะใครอยากได้เลขอะไร แต่ของผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหาให้ใหม่พี่แต่ตรงนี้เป็นเลขที่ผมมีอยู่แล้วนะครับผม อ่ะสวัสดีตายายที่อยู่ด้านในด้วยนะครับผม ตรงนี้นะพี่นะไม่รู้ว่าเป็นไม้สักหรือไม้อะไรนะครับผมเพราะว่า เขามีอยู่แต่ก่อนนานมากเลยพี่ บางวันนะเขาว่ามันมีงูออกมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่ ผมก้าวเข้าไปไม่ได้วะแป๊บแป๊บแป๊บนึง ผมเห็นเลขแล้วเว้ยเดี๋ยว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  แป๊บนึง อะไรวะ เสียงอะไรมันก็ยุกกระยิกอยู่ตรงนี้วะพี่ แป๊บนึงนะพี่นะ อันนี้ที่พี่เห็นนะมันเป็นเออที่ใส่เงินใส่ทำบุญนะครับ ต้องล็อกโซ่นะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวขโมยมันเยอะนะครับ อ่าสวัสดีน้องกุมารทั้งสองท่านนะ โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ที่เห็นเห็นที่ที่ผมบอกว่าผมเห็นเลขป่ะ นู่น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 ดำดำตรงนี้เห็นป่ะ เห็นดำดำตรงนี้ไหม ไม่รู้นะตาผมเห็นเหมือนเลขนะครับเดี๋ยวผมดูให้ให้ พี่ๆท่านใดที่เห็นก็ดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมซูมให้นะครับผม แป๊บนึงนะ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมพี่ เห็นไหม ผมไม่รู้อะไรรู้สึกมันเป็นรอยไหม้นะครับผมรอยไหม้ อาจจะแม่นะ วันนี้เรา จะไม่ถูไม่ทำอะไรให้เจ้าแม่บอบช้ำนะครับผม แต่ขอให้เจ้าแม่ปรากฏเลขให้เห็นชัดๆได้ไหม พี่เอาที่พี่เห็นนะครับพี่แคปหน้าจอดำๆมาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมไปหาจุดอื่นให้แต่ของผมเลยนะผมจะให้พี่ตรงนี้ก็คือ เจ็ด เจ็ด แปดศูนย์หรือเจ็ดสามศูนย์ไม่รู้พี่เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับผมแป๊บนึงมือสั่นนะพี่นะเพราะว่ามันสุดสุดแรงใจแล้ว แล้วนึงโอ้โหนิ้วใหญ่มากเลย ตัวหน้าเลขเจ็ดนะพี่นะ ไอ้ข้างหลังเลขแปดบ้างแล้วข้างหลังสุดเลขศูนย์เห็นไหม เจ็ดแปดศูนย์เห็นไหมครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะพี่นะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับผม อ่าแคปหน้าจอไว้ก่อนนะพี่นะ ช่วงนี้ไม่สบายนะพี่นะเป็นหวัดนะครับผม ต้องอมต้องอมตลอดนะครับอ่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อนอธิษฐานกับเจ้าแม่ตานีนะครับผม ศาลเจ้าแม่ตานีพันปีนะครับ สมัยโบราณโบราณนี่น่ากลัวมากนะพี่นะ และจนบัดเนี้ย ตรงเนี้ยที่มันเจริญขึ้นแล้วไงพี่แต่ศาลเขายังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะเห็นไหมครับ นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็แคปหน้าจอเลยนะพี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบโอเคนะครับใครเห็นเลขอะไรเอาตามนั้นเลยพี่นะขึ้นคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับผม เผื่อเพื่อนๆของเราจะได้ ใครที่มาไม่ทันจะได้เห็นต่อนะครับผมโอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปต่อแล้วพี่นะ อ่ะเจ้าแม่นะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ผมให้เจ็ดแปดศูนย์ไหมนะพี่นะ เจ็ดแปดศูนย์ โอเค มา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  แต่วันนี้ผมดูแล้วนะพี่นะเออ ไม้เสี่ยมซีไม่มีหูต้องทูด เมื่อกี้ฝนตกหนักมากพี่แฉะหมดเลยฮะ แตะแฉะหมดเลยพี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะหาตรงอื่น ตายายด้านในสวัสดีด้วยครับตายาย เอามาพี่ เดี๋ยวตรงนี้เราได้เจ็ดแปดศูนย์ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเมื่อกี้ฝนตกเยอะมากนะครับผม อ่ะ เนี่ยครับถ้าใครเกิดถูกแล้วนะครับมาทำบุญถวายเจ้าแม่ได้นะพี่นะล็อกกุญแจอย่างดีเลยนะครับผม อ่ะสวัสดีสองหมื่นท่านด้วยพี่ พี่เนี่ยครับเมื่อกี้ลมฝนแรงมากเลยอะ เห็นไหม เซมซีร่วงหมดเลยอะ มันมาแรงมากนะครับผมเมื่อกี้แล้วผมมาก็เปียกฝนมาแล้วตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ โดยที่เราไม่เห็นเลขนะหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะครับ อธิษฐานเอาเจ้าแม่ว่าเจ้าแม่ ถ้าอยากได้เซียมซีชุดใหม่ ขอให้ถูกจัดจัดจังๆทั้งสามตัวสองตัวเลยนะเจ้าแม่นะ เอาครับมา อธิษฐานไว้ในใจนะพี่นะ อย่าลืมแชร์ให้มันเป็นกำลังใจนะพี่นะ มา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  ดูด้านบนแล้วไม่มีเซียมซีนะพี่นะเดี๋ยวเราจะเอาตรงที่มันกระเด็นลงไปนะครับผม ลมแรงมากพี่ อ่ะเจ้าแม่ครับผม ถ้าอยากได้หลังคาหรือว่าที่กันฝนดีๆเดี๋ยวผมจะจัดให้นะพี่นะ ของวันนี้ สามตัวตรงหรือว่ารางวัลที่หนึ่งก็ได้เจ้าแม่ เดี๋ยวหม่อมจะเป็นคนทำให้นะครับผม สาธุสาธุอธิษฐานไว้ในใจนะครับผมทั้งสองหมื่นหกพันท่านตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะจัดให้ครบสิบสองสีเลยนะแม่สบายทองแม่สบายเงิน มาแป๊บนึงพี่ โอ้ยสบายเขียวมากไหมดูว่าพี่ สีเขียวเจ้าจ้าเลยอะ บอกได้เลยพี่ยังใหม่ๆนะเลยนะ เหมือนว่างวดที่แล้วแต่ละงวดแต่ละงวดเลยสีเหลืองมาใหม่ แต่เนี้ยใหม่สุดนะพี่นะนี่นี่นี่ สีขาวเห็นไหม ใหม่สุดเลยสีขาวพี่ เพิ่งมาวับๆเลยนะครับผม อ่าเรื่องนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะพี่นะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นี่ครับชุดทอง น่าจะมาเมื่อวานนี้มั้งพี่เพราะเมื่อวานเราขับรถมาดู เราเห็นเขาเพิ่งมาแขวนให้พี่เห็นไหมครับเปียกฝนมากๆเลยนะครับ อาจจะแม่นะ อยากให้ใครมีอยากให้ใครมีตังค์ อยากให้ใครหมดหนี้ก็ไปหาเขาเลยนะเจ้าแม่นะ มา ชุดยังสวยมากเลยพี่ โอเคครับ ใครอยากได้อธิษฐานกับเจ้าแม่ได้เลยนะพี่นะ มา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  โอเคครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เราได้อะไรนะเจ็ดแปดศูนย์พี่ขึ้นคอมเมนต์มาด้วยนะครับเดี๋ยวผมลืม อ่ะ ถ้าเราตั้งเดี๋ยวมันจะล้มอีกนะพี่นะเดี๋ยวเราผมจะสุ่มหยิบเอานะครับ ขอขอแป๊บนึง โอเคนะครับ เอา แป๊บนึงพี่ก้มลงไปกล้องมันไอ้นี่นะครับ สาธุสาธุเจ้าแม่นะเมื่อกี้ได้สามตัวแล้วนะครับผม ผมขอ ถ้าหยิบขึ้นมาหนึ่งครั้งได้เลขตัวเดียวขอหยิบสองรอบนะครับ ถ้าหยิบขึ้นมารอบเดียวได้เลขสองตัวขอหยิบแค่รอบเดียวนะครับ อ่ะมาพี่อธิษฐานไว้ในใจนะครับผม ผมจะหยิบอันที่ที่ที่มันไม่เห็นเลขนะพี่นะ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะหยิบอันที่ไม่เห็นเลขนะพี่นะ อ่ะมาครับ เห็นปะ ไม่เห็นนี่เลขอยู่ตรงนี้นะพี่ เลขอะไรเอ่ย เห็นไหมครับ ด้านนี้ด้านนี้ เห็นเลขไหมพี่ เลขอะไรเอ่ย แสงมันเข้าปะ เลขอะไรครับ ขึ้นคอมเมนต์มาได้เลยนะพี่นะ อ่าหนึ่งหกนะพี่นะหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกนะพี่นะ อ่ะเราไม่เอาตรงไปฉายพี่มันแสบตาหรือพี่มองไม่เห็นนะครับ หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกเห็นไหม อ่าสองตัวเราได้หนึ่งหกนะครับผม สองตัวหนึ่งหกขึ้นคอมเมนต์มาก่อนพี่ขึ้นคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ ขึ้นคอมเมนต์มาให้เลยนะครับผม สองตัวเราได้หนึ่งหกนะครับอ่ามาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับ เราจะเอาแค่รอบเดียวพอสองตัวหนึ่งหกหนึ่งหกพี่มีตังค์พี่ซื้อไปได้เลย ที่ ยู วี ไอ พี แปดแปดของเรานะครับผม สองตัวก็บาทละเก้าห้าแล้วพี่ ซื้อสักสองร้อยคูณสองร้อยก็เหลือกินเหลือใช้แล้วพี่ต้องงวดนะครับผม หรือถ้าให้สะใจก็ เจ็ดแปดศูนย์สามตัวตรงบาทละเก้าร้อยนะครับพี่นะ จ่ายหนักจ่ายจริงถูกปุ๊บโอนปั๊บนะพี่นะสมัครรวดเร็วทันใจมากพี่ โอนไวจ่ายจริงขอให้พี่ถูกเท่านั้นนะครับผมเราพร้อมจ่ายเงินเข้าบัญชีพี่ทันทีแน่นอนนะครับผม อ่ะมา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  โอเคนะพี่นะพอเราได้สองตัวแล้วเรา เราจะเอาแค่นี้นะครับผม ขอบคุณนะพี่นะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยด้วยพี่ ไม่สบายนะพี่นะไม่สบายเป็นหวัดหลายวันนะครับผม อ่ะดูดูดันๆนะพี่ใครยังไม่ได้แชร์แชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับผม อ่าเลขตรงของหนูเลยโอเคพี่ ถ้าถูกก็มา ทำบุญให้เจ้าแม่ ตานีเขาด้วยนะ โอเคนะครับ ไม่เก็บไม่ต้องเก็บขึ้นพี่เพราะว่า ของมันเยอะมากเลยแล้วเดี๋ยว ฝนมันตกอีกนะครับผม อ่ะโอเคครับ ใครอยากได้เลขไหมพี่เมื่อกี้เราได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งที่แล้วนะครับผม แล้วก็หนึ่งหกพี่ขึ้นคอมเมนต์มาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมลืม อ่าขอบคุณผู้ที่ขึ้นคอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันร่วงหมดเลยพี่ อ่ะกุมกุมารตายายนะ เดี๋ยวถ้าพี่หม่อมถูกวันนี้จะทำหลังคาให้นะ โอเคนะครับกงไก่ไงท้องหมดแล้วกู มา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 ไอ้คงไอ้ใครไอ้จงไอ้จุก มามามาเฮ้ยเฮ้ยเสียเสียงแล้ววะ เสียตกใจหมดเลย อ๋อมันเป็นเสียง คนเดินไปเมื่อกี้นี้ อ่ะมาครับอธิษฐานไว้ในใจนะพี่นะ สาธุสาธุเจ้าแม่เอ้ย จะจะจังๆที่เธอลูกเพจ ยากจนกันเหลือเกินนะครับ อาจจะแม่ตานีเนาะ ชื่อเสียงเจ้าแม่ตานีสะสมมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วครับ วันนี้ขอจงบรรเจิดเฉิดฉายให้ลูกเพจข้าพเจ้า ได้มีบุญบารมีด้วยเถิด สาธุสาธุ เมื่อกี้เราได้เจ็ดแปดศูนย์แล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้หนึ่งหกใครอยากได้อีกไหมครับ เออเออนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่ผมโดนฝนอยู่นะครับผม ช่วงที่ผลผมเดินโดนที่โดนฝนอยู่นะครับ เมื่อกี้เราเห็นเลขอยู่ แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง อ่ะ อันนี้จะเป็นเลขเลขพิเศษแถมนะครับ อย่าลืมนะพี่นะ <coughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆเลขนะครับผม <coughs> อันนี้เป็นศาลเออ ไม่รู้ศาลอะไรพี่แต่ว่าศาลอันนี้ขึ้นมาที่หลังนะครับผม ขึ้นมาที่หลังศาลเจ้าแม่ตานีครับเจ้าแม่ตานีอยู่มาก่อนนะครับ น่าจะมีคนถูกแล้วมา ทำถวายหรือเปล่านะครับผมน้ำนมน้ำแดงเต็มเลยพี่ โอเคนะครับผม มา ดูดูดันๆไหมพี่อย่าลืมแชร์กำลังใจให้เรานะครับผม เดี๋ยวผมพาพี่ๆขึ้นไปดูด้านบนนะครับ เราจะได้รู้นะครับว่ามีอะไร ผมไม่รู้นะพี่นะว่าเป็นศาลอะไรนะครับ แต่รู้ว่ามีตายายมีบริวารอยู่ด้านในเต็มเลยนะพี่ <coughs> สวัสดีครับด้านในนะครับผม วันนี้ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนนะ ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนนะครับผม สวัสดีครับ โอ้น่าจะเป็นปู่ฤาษีหรือว่าพี่ เดี๋ยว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  <coughs> น่าจะเป็นปู่ฤาษีป่ะ โอ้ฤาษีตาไฟด้วยพี่ ที่เป็นลายเสือนี่จะเป็นฤาษีตาไฟนะครับผม อ่ะ แต่ตรงนี้ไม่มีเซมซีนะพี่นะไม่มีเซมซี ยังไงก็กราบสวัสดี ผีปู่ผีย่าที่อยู่ที่นี่ด้วยนะครับผม ลูกหลานมาเยี่ยมมาเยียนนะวันนี้ขอจะจะจังๆนะ เดี๋ยวดูที่ศาลนี้มีเลขอะไรไหม แป๊บนึงพี่แป๊บนึง กูมองไปทางไหนกูเห็นเลขตลอดแล้วพี่เดี๋ยว ด้านด้านด้านกำแพงด้านในสุดเห็นไหมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยนะพี่นะอ่ะมา เห็นไหมครับด้าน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 หลังตรงขาวๆอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ แป๊บนึงซูมก่อนนะ พี่เห็นปะ ไม่รู้นะคือผมมองเห็นนะ พี่เห็นไหมครับแคปหน้าจอไว้พี่ อันนี้น่าจะเป็นศาลของฤาษีนะครับผม เป็นอาสมของฤาษี พี่เห็นเลขอะไรกันครับ เอาที่พี่เห็นกันนะพี่นะเอาที่พี่เห็นกันนะครับผม แต่ตอนก่อนที่ที่ที่ผมจะซูมอะผมเห็นเป็นแปดศูนย์เว้ย เออผมเห็นเป็นแปดศูนย์แต่พอพอพอมันซูมมาแล้วมันไม่ใช่แปดศูนย์นะ เอาที่พี่เห็นนะครับโอเคนะครับ นับหนึ่งถึงสิบพี่ capture ไว้ก่อนนะครับผม หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบโอเคนะครับพี่ capture ไว้ยัง โอเคนะครับ มาเดี๋ยวผมซูมกลับก่อนเมื่อกี้ผมเห็นเป็นแปดศูนย์จริงไหมพี่ เนี่ยผมมองนอกกล้องเห็นว่าเนี่ยเห็นเป็นแปดศูนย์ จริงๆนะพี่แต่ผมเข้าไปไม่ได้นะพี่นะ ผมเห็นเป็นแปดศูนย์นะ อ่าสวัสดีทั้ง สองหมื่นสามพัน ท่านนะพี่นะดุนดันดันเป็นกำลังใจให้หม่อมพี่อย่าลืมแชร์ครับผมเป็นกำลังใจที่ดีครับผม แชร์ฟรีกดติดตามฟรี ไลฟ์จบแล้วมาลบได้นะพี่นะตอนนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยพี่ขอบคุณนะครับผมวันนี้เป็นหวัดไม่สบายหลายวันเลยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกัน อ่ะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับผม <coughs> ขัน อ่ะ ขอบคุณพ่อปู่ฤาษีด้วยนะครับ อ่ะมาครับมาครับดูดูดันดันไปก่อนพี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม อ่ะ ไปครับ <coughs> อ่ะเยอะเปล่า ขอบคุณเจ้าแม่ตานีด้วยนะครับผมที่ให้หนึ่งหก ให้หนึ่งหกกับ เจ็ดแปดศูนย์นะครับ ที่อาสมฤาษีก็เห็นแปดศูนย์เหมือนกันพี่ โอเคนะครับ เจ้าแม่อยากได้ชุดอะไรเนี่ยชุดอะไรขาดมั้งครับ โอเคพี่เดี๋ยวผมวางกล้องก่อนนะ อ่ะแป๊บนึง อึ๊บ อยู่คนเดียวนะพี่นะเมื่อกี้ เมื่อกี้คนแถวนี้เขามาแล้วเขาไปแล้วนะครับผม ไม่กล้านั่งเลยพี่ <coughs> กลัวงูมากเลย <coughs> อ่ะโอเคครับดูดูดันดันไว้ก่อนนะพี่นะ มามามาใครอยากได้เลขไหมครับ แป๊บนึงพี่หูยุงกัดยุงเยอะมากเลย <coughs> ตอนนี้เรายังมีเลขอยู่อีกหนึ่งชุดนะครับที่ที่ว่า ช่วงตอน ระแวงอะพี่ คือยุงเยอะมาก ช่วงตอนที่ผมใส่เสื้อกันฝน แล้วฝนมันตกตรงนี้มันเป็นที่โล่งนะครับ เรามองเห็นเลขอยู่ที่ว่า มันเป็นเลขที่อยู่ตรงเนี้ย คล้ายๆว่าแบบ ถ้าเรา ไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะพี่พอดีผม ติดฝนอยู่ไงแล้วมันไปไหนไม่ได้แล้วผมยืนหลบฝนอยู่ตรงนั้นเหลือบมองไม่เห็น มันเป็นเลขสามตัวนะครับผม พี่เอาไปซื้อได้นะครับ มันเป็นเลขที่ว่า ด้วยความบังเอิญหรือเปล่านะครับผม อ่ะแล้วเลขมันเขียนอยู่ตรงนั้นนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปซื้อนะครับผม โอเคครับมาใครที่อยู่ตรงนี้อย่าลืมแชร์แรงใจให้ผมนะครับผม ฝนมันตกพี่ยุงมันเยอะมากจริง